สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรื่องราวของภูทับเบิกก็ดำเนินมาถึงตอนจบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะครับ นี่ฮะค่ำคืนที่ผ่านมาแดดดี้เพิ่งมาได้นอนเตียงนะ
เอ้ย
Nope.
โอ้ยพี่คุณเจอนะ
ไหนอะคุณซื้ออยู่ไหนอะ
เนี่ยเมื่อคืนแดดดี้ไม่ได้นอนเตียงเลยนะบอกตรงๆให้ลูกกับเมียได้
นี่ คุณเจอเลย
อ๋อเหรอแล้ว
นอน
daddy นอนไหนอะ
ไอเราเหรอ นอนโซฟา
นี่
ผ้าห่มก็ไม่มี
เอาห้องวิวไหน
นี่ฮะ ตอนนี้คือกำลังมาปลุกเด็กๆให้ตื่นนะครับ
ผ้าห่ ม
นี่ฮะวิธีเดียวที่จะทำให้ตื่นได้ คือต้องเปิดผ้าม่านครับ นี่ฮะ สุดยอดครับ
อ้าว ชมวิวกันหน่อย Get over here!
พอแดดออกห้องนี้ก็คือเตาอบดีๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการเที่ยวภูทับเบิกหรือว่ายอดดอยสูงๆดูให้ดีนะครับว่ารีสอร์ทเขามีแอร์หรือเปล่าส่วนใหญ่น่าจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นกลางวันคุณก็ไม่สามารถที่จะนอนเล่นอยู่ในห้องได้นะครับ
สวรรค์ชั้นเก้า ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว แดดมันโหดเหลือเกินนะฮะ
ถึงเวลาก็ต้องรีบออกนะครับผมปิดม่านก็เอาไม่อยู่ฮะร้อนเหมือนเดิมครับผม โอเคครับหลังจากที่ทุกคนพร้อมที่จะตื่นแล้วนะครับ
เนี่ยเวลานี้ถ่ายแล้ว
ก็ได้เวลารับประทานอาหารเช้านะครับ
กินข้าวกันนะครับพอละ
ที่รีสอร์ทนี้เขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับนั่นก็คือ
โอเค กินข้าวครับ
เนี่ยครับข้าวต้มและ ไข่ดาว2ฟองนะครับ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมากเลยดูว่ามีเขากินชุดใหญ่เลย
ซึ่งก็เพียงพอสำหรับ มื้อเช้าเบาๆนะครับ
ยายของกินนั่งกินชมวิวหน่อยไงสวยไหม
นี่ครับ
ใช่ได้กับ beautiful mountain.
ช่างภาพตัวเล็กของผมครับ ทำหน้าที่
ถ่ายแล้วถ่ายเลยที่กินข้าวเนี่ย
เป็นช่างภาพให้ผมได้แล้วนะ ครับ
Stop right here right here okay over there
ดูฝีมือการถ่ายของน้องกุนซือนะครับเพื่อนๆ
ถ่ายมาถ่ายซื้อถ่ายซื้อถ่ายอะไรดี
นี่คือคุณพ่อนะครับไม่ได้นอนนะครับเมื่อคืน
โอเค record
Yes, very beautiful.
น่าสงสารครับ
เนี่ย the red is
ไม่คิดว่าจะหนาวแต่กลางคืนหนาว
record
Yes.
นะครับเราก็เตรียมเสื้อ กันหนาวไปแค่ตัวเดียว
and push one time to stop.
ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมานอนจริงๆนะ ฮะ
Look at that where
ถ่ายอะไรดีเนาะ ไอแล้วเนี่ย อ้าว ได้เวลากลับบ้านนะครับทุกคนตอนนี้
มันไม่กลับหรอกแต่เนี่ย
Nope.
ร้อนแล้วครับตอนนี้ มาหน้าร้อนก็จะ ไม่เห็นทะเลหมอกแบบนี้แหละฮะแต่ก็ได้ความเย็นนิดหน่อย เย็นเย็นกว่าข้างล่างอยู่แต่ว่า ถ้ามาหน้าหนาวก็จะมองไม่เห็นทางเดินนะตอนนี้ มีดอกซากุระด้วยนึกว่าอยู่ ญี่ปุ่น
ไปต่อ
อ้าว 9:46 นาทีเช้านี้เป็นไงครับเมื่อคืนหลับสบายไหม
เมื่อคืนก็หลับหลับตื่นตื่น
ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง
กลัว
กลัวพัง
กลัวไม่ได้ดูหมอกตอนเช้ากลัวตื่นมาอีกที8 โมง
คือ ตื่นไม่ทัน You sleeping well?
No.
Nope.
Daddy นี่ไม่ได้นอนเลยนะจะบอกให้ต้องไปนอนเอากางเกงในคลุมหัวคิดดูสิ
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นยังไงเอารถ
ก็ใช่นะสิ เอาละฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่หน้าหนาวดีกว่าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวเราลงไปแล้วจะ ปิดคลิปก็คือเดี๋ยวเราดูว่าเราลงไปเราจะได้แบตกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะตอนนี้55นะครับ ระยะทาง230กิโลเมตรนะฮะ
ลงไปประหยัด
รับรีเจนไฮนะฮะ โอเคฮะรอฮะไปฮะไปครับไปครับ ไปครับ
Like I need a break or just a fucking sign, 'cause I know.
โอเคครับทุกคนสำหรับการมาเที่ยวภูทับเบิกครั้งนี้นะครับทำให้ผมมีความคิดว่าถ้าหากว่าเราอยากจะมีรีสอร์ทเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็เลยถามคนแถวนี้เขาก็เลยบอกว่าแถวนี้เขาเช่าต่อจาก ชาวเผ่านะครับเช่าเป็นรายปีนะครับปีละแสนสองแสนบ้างนะครับจะไม่มีโฉนดถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับสำหรับใครที่ ชอบอากาศดีๆ อากาศเย็นๆชิลๆสบายทั้งปีแบบนี้ ที่นี่เลยครับภูทับเบิก
เราต้อง แวะแล้วแหละ ว้า ว ยอดนี่ไงเราอยู่ข้างบนนู้นไงเห็นไหมห้องเรา
Hold on, yeah, you know me.
บนเขาอะ
มาอยู่เป็นปีๆเดือนๆผมว่า work นะครับ ตอนกลางคืนเรายังได้นอน ลมเย็นๆชิลๆบางวันโชคดีช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ก็มีหมอกนะครับหน้าร้อนแบบนี้ เรียกได้ว่า ใครสนใจก็มาถามหาหัวหน้าเผ่าเอานะครับ
Let's get it, yeah, let's get it. I was down bad, no cap, no fitted, yeah. Ay, no kidding, keep it OG, no rats, no gimmick, yeah. Alright, how the money come? All types.
ช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆชมวิวตอนลงนะครับ บรรยากาศประมาณ 10 โมงนะครับ บอกเลยว่า ไม่ชิลเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะร้อนอยู่เหมือนกัน แต่ตอนกลางคืนรับประกันว่าเย็นแน่นอนครับผม
Hold on, yeah, you know me. Late
เพื่อนผมบอก
all night,
มาช่วงหน้าหนาวนี่มองไม่เห็นทางเลยนะครับเวลาขับลงเขานี่คือหมอกเต็มไปหมดนะครับมันสุดยอดมากๆนะครับ รอบนี้ลองมาดูตอนหน้าร้อนดูก็สวยไปอีกแบบ ดูสิครับเราก็จะเห็นวิวนะถ้าเห็นหมอกเราก็จะเห็นวิวแบบนี้นะครับเพราะนั้น take view ก่อน take view ก่อน โอ้โห มุมนี้ใช้ได้นะ ก่อนกลับนะทุกคน นั่งกันสองคนก่อนไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
She the hottest in the city, that's my baby.
ไลค์กดแชร์กันนะครับทุกค น
Only one I know can drive me crazy, crazy. She know how to keep it exciting.
ตอนนี้เราลงมาถึงด้านล่างหน้าเซเว่นก่อนขึ้นภูทับเบิกนะครับ ก็ได้แบตขึ้นมาเป็น 62% ได้เพิ่มมา 7% ได้ระยะทางมา 7 7 1 7 7 2 7 3 21 อ่ะ ประมาณ 20 กิโลแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม รถไฟฟ้าใช้แล้วคุ้มนะครับ
ไหน
อย่าบ่นมาก เข้าใจปะ
ที่บ้าน
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลุงโทนี่นะครับแม่โชคดีครับคุณลุงโทนี่อยู่ใกล้ๆพอดีครับ นี่ฮะ เดี๋ยวต้องพาที่รักไปถ่ายรูปกับลุงโทนี่สักหน่อยนะ อ้าว เต็มโต๊ะกันเลยนะวันนี้ FC ลุงโทนี่ครับ โอ้โห เด็ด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  เดี๋ยวนะ ให้ลุงโทนี่เป่าขมับหน่อยดิ <laughs> ไปเลย ไปเลย อ้าวเราเดินดูลุงโทนี่ครับผม มืดมืดนิดนึงนะเนี่ย หาแสงก่อนหาแสงเข้า ด้านนี้มุมนี้มุมนี้เลยเนี่ย มุมนี้ มุมนี้เลย วันนี้มาเยือนร้านลุงโทนี่นะครับอาหารอร่อยจริงๆเลยนะครับ แฟนผมเขาดูทุกวันครับ อิ่มแล้วเราก็ ทำเวลาดีมากครับตอนนี้ เที่ยง โย่ เอาละครับตอนนี้เราเติมไฟกันเสร็จแล้ว ขากลับ เติมไฟอีก200ครับ ได้ 85% 400 กิโลครับผม 81% นะตอนนี้339 กิโลเมตรเดินทางมาแล้ว339 กิโล ขอนแก่นอีก189 กิโลนะครับ ไปกันแบบ ไม่รีบฮะ ไปเรื่อยๆฮะ เรามีภูเขาอีกลูกใหญ่ที่เราต้องข้ามนะครับทุกคน ว้าว I'm ready.
ดีหรออาจจะไป
จักรแลเปียก
<laughs> ถังแอร์ด้วย
จักรแลเปียกฮะ Let's go ฮะภูเขาลูกข้างหน้าฮะเป็นภูเขาลูกใหญ่ <sighs> หายใจลึกๆแล้วก็ ลุย Let's go เดี๋ยวเราไปดูว่ากลับถึงบ้านแล้วเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไปครับ
Say they wanna party with the crew. Okay. I just gotta tell you with a view. Okay. Tell me what you really wanna do. Okay. All your friends bad.
เขียวๆเนาะมัน
I don't wanna choose.
แห้งแล้งไปหมดเลยนะ
Don't make me. I don't wanna choose, but if I had to, I take little baby with the tattoos. All that cake like a bakery.
เย้
Booty so big that it's blatantly. Wait, wait, wait. Okay.
เดี๋ยวเราเดิน ทางกันต่อครับผม
It's your weight, full plate. Eat your life from your play.
ยิ้ม โฟโต้ยิ้มโฟโต้
Your face down and you know the rest. You drive the boat and I motorboat. I'm swimming all of your drinks stream. Let me roll, roll, roll your boat like that.
สวัสดี ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ พี่
Say they wanna party with the crew.
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อสกายครับ
ชื่อสกายผมชื่อปิงปองนะครับพี่
จุดนี้มันยังไม่มีใครมาถ่าย ก็เลยย้ายมาจุดนี้ครับ
รายได้อะพี่ยังไงเนี่ย เลยต้องมาถามเป็นความรู้เลยแหละ
ครับผม ก็รายได้
มันเขาขายลูกละกี่บาทอะ
ก็โซนนี้ก็ราคาเดียวกันหมดเลยพี่ก็คือคันละ200คือได้ทุกช็อตได้ทุกลูก
อ๋อโอเค แล้วอัพวันไหนเนี่ยถ่ายวันนี้อัพวันไหนเนี่ย
ก็ทุกเย็นพี่ทุกเย็นของวัน
อ๋อ ก็จะมีลายน้ำบังไว้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ยิ้มโฟโต้ใช่ไหม
ใช่
ถ่ายรูปผมที่ถ่ายผมเมื่อกี้ผมขอดูหน่อยนะ อย่างเท่สุดยอดขอบคุณมากนะครับพี่หลังจากที่ผมได้คุยกับพี่สกายแล้วผมเลยรู้ว่าเดี๋ยวผมตั้งกล้องถ่ายหน้าโรงแรมมารูดีกว่าไปกันต่อฮะกับขอนแก่นครับเพื่อนๆครับตอนนี้ข้ามเขามาแล้วนะครับ
ครับผมครับ
ระยะทางเดินทางมาทั้งหมด402กิโลเมตรนะครับ แบตเหลือ 60% ตอนนี้ บ่ายสองครึ่ง แล้ว ทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
A few moments later.
ตอนนี้แบตเหลือ 20% นะครับ ระยะทางที่จะขับได้เหลือ 96 กิโลเมตร ระยะทางรวมทริปนี้ 527.7 กิโลเมตรนะครับ สนุกมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย บาย ขออนุญาตไปนอนนะไม่ไหวง่วงนอนมากฮะ